สวัสดีครับพบกับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ผมก็นะครับผมก็มีเมนูง่ายๆนะครับเกี่ยวกับเมนูสะโพกไก่มาฝากชื่อนะครับผมเป็นสะโพกไก่ซอสเนยมะนาวครับส่วนผสมนะครับก็จะมีไม่เยอะครับผมมีเป็นไก่นะครับเป็นเนยเป็น แตงกวาดองเหมาะกับคนที่ชื่นชอบเมนูไก่ ที่มีรสชาติเค็มๆเปรี้ยวๆนะครับเมนูนี้อร่อยแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ สำหรับเมนูสะโพกไก่ซอสเนยมะนาวนะครับก็จะมีส่วนผสมดังนี้นะครับ มีสะโพกไก่เลาะกระดูกครับผมใช้ประมาณ3ชิ้นนะครับ น้ำสต๊อกครับ มะเขือเทศ เลมอนครับ แตงกวาดอง เซลารี่ครับผม เนยจืดครับ ใบกระวาน กระเทียมกลีบ เกลือ โรสแมรี่ พริกไทย และสุดท้ายนะครับ น้ำมันมะกอก ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะเริ่มทำในส่วนของเมนูสะโพกไก่ซอสเนยมะนาวนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะครับผมจะเริ่มจากการหั่นผักก่อนนะครับผมก็มีแตงกวาดองนะครับเราก็จะสามารถหั่นได้ตามใจชอบเลยจะรูปทรงไหนก็ได้นะครับของผมจะหั่นครึ่งนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับต่อมาเป็นมะเขือเทศนะครับผมก็จะหั่นครึ่งเหมือนกัน มะเขือเทศนี่ก็จะช่วยทำให้ตัวอาหารจานนี้นะครับมีสีสันที่มันฉูดฉาดมากขึ้นนะครับพอหั่นแล้วก็เตรียมเอาไว้สุดท้ายครับผมจะมาหั่นในส่วนของสะโพกไก่ นะครับสะโพกไก่นี่คือเลาะกระดูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้ทั้งหมด3ชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละชิ้นนะครับ ผมจะหั่นเป็นแค่4ชิ้นนะครับ ไม่เล็กมากนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียม ผักแล้วก็เนื้อไก่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเซียไก่ก่อนนะครับก็ใส่น้ำมันลงไปเลย นะครับแล้วก็รอให้กระทะร้อนนิดนึงฮะ การเซียไก่ครับนอกจากจะทำให้สีสวยแล้วนะครับยังช่วยทำให้มีความหอมนะครับแล้วก็ปิดรูขุมขนของไก่เป็นการรักษาความชุ่มชื้นในเนื้อด้วยนะครับ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ โอเคผมก็จะเริ่มใส่ไก่ลงไปเลย ผมจะทำให้ไก่นะครับได้สีทีละด้านนะครับโดยที่ปล่อยให้สุกไปเรื่อยๆนะครับก่อนหน้าที่จะกลับด้านนะครับผมก็จะมีการโรยเกลือพริกไทยนิดหน่อยนะครับผม ปรุงรสอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเริ่มเห็นสีหนังไก่เริ่มเหลืองแล้วนะครับผม พยายามรักษาระดับความร้อนของไฟนะครับอย่าให้ร้อนมากจนเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ ผมก็จะปล่อยไว้ประมาณสัก 1-2 นาทีนะครับผมจนได้ไก่ที่มีสีสวยงามนะครับออกสีเหลืองทองนะครับ ตอนนี้ผมได้ไก่ที่มีสีเหลืองทองแล้วนะครับผมก็จะเริ่มใส่กระเทียมลงไปนะครับ โรสแมรี่ครับ ใบกะวานครับผม ให้สมุนไพรนะครับได้โดนกับน้ำมันพอเป็น สัก 10-20 วินาทีนะครับเพื่อให้น้ำมันเนี่ยดูดซึมความหอมนะครับของสมุนไพร ตอนนี้ผมก็จะลดไฟนะครับเหลือไฟอ่อนนะครับ ใส่ตัว แตงกวาดองนะครับผม แล้วผมก็ใส่น้ำสต๊อกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะปรับเป็นไฟแรงนะครับเพื่อให้น้ำเดือดขึ้นมา ตอนนี้สังเกตนะครับว่าบริเวณขอบหม้อนะครับจะมีฟองขึ้นมานั่นหมายความว่าน้ำใกล้เดือดแล้วนะครับเมื่อน้ำเดือดนะครับเราจะลดไฟเหลือไฟอ่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเคี่ยวต่อประมาณ10นาทีครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมก็จะลดเหลือไฟอ่อนนะครับจากนั้นก็จะเคี่ยวต่อประมาณ10นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับตัวน้ำซอสเราก็เริ่มงวดแล้วนะครับสังเกตได้เลยว่าซอสจะมีความข้นหนืดขึ้นมานะครับปริมาณน้ำน้อยลงนะครับมีกลิ่นหอมมากขึ้นสิ่งที่ผมทำต่อนะครับคือใส่ตัวขึ้นช่ายฝรั่งนะครับลงไปเลย นะครับจากนั้นก็ปรุงรสเล็กน้อยนะครับผมด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับ ผมจะเพิ่มไฟอ่อนนะครับขึ้นมาให้เป็นไฟแรงนะครับเนื่องจากว่าไม่ต้องการทิ้งตัวเซลเลอรี่หรือว่าตัวขึ้นช่ายฝรั่งเนี่ยไว้ในน้ำนานเพราะว่าสีเขียวเขาจะเปลี่ยนนะครับผมต้องการให้เขาสุกแค่แป๊บเดียวนะครับผม จากขั้นตอนนี้นะครับก็จะใช้เวลาอีกประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ตอนนี้กลิ่นของสมุนไพรค่อนข้างหอมนะครับมีกลิ่นของน้ำมันจากหนังไก่นะครับแล้วก็กระเทียมนะครับผม ซอสของเรานอกจากจะเข้มงวดแล้วเนี่ยนะฮะยังมีรสชาติที่ค่อนข้าง โดดเด่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ตัวซอสเนี่ยฮะมีความข้นหนืดมากขึ้นโดยการใช้เนยนะครับเนยจืดลงไปนะครับผม โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะใส่เนยลงไปเลยนะครับ เมื่อเราใส่เนยนะครับสิ่งที่เราควรทำนะครับ ใช้การเขย่าภาชนะเพื่อให้เนยเนี่ยสัมผัสกับตัวสต๊อกหรือว่าซอสเรานะครับและกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ซอสจะเกิดความข้นหนืดอย่างเห็นได้ชัดนะครับพยายามอย่าเอาภาชนะขอโทษอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไม้พายกระบวยหรือว่าตัวแส้ตีต่างๆไปผสมนะครับเพราะว่าจะทำให้เนยเนี่ยแยกชั้นกับตัวซอสได้มากพอสมควรเพราะฉะนั้นเราควรใช้การเขย่าเป็นการช่วยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็จะเริ่มเป็นไฟอ่อนแล้วนะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จเต็มทีละสังเกตได้เลยว่าเมื่อเนยนะครับผสมกับตัวซอสเนี่ยซอสข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับกระบวนการสุดท้ายที่ผมจะทำก็คือใส่มะเขือเทศนะครับลงไป นะครับและสุดท้ายคือการ ใส่ตัวเลมอนนะครับ เหตุผลที่ผมใส่2อย่างนี้สุดท้ายเนื่องจากว่าถ้ามะเขือเทศเนี่ยโดนไฟแรงมากเกินไปเนี่ยมันจะเละนะครับจะไม่สวยเราต้องการให้เขาคงสภาพคงรูปทรงนะฮะเพื่อความสวยงามส่วนมะนาวนะครับถ้าโดนความร้อนนานๆเนี่ยเขาจะขมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะครับก็เหลือแค่การชิมรสเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรานำส่วนผสมของเราเนี่ยมาลงจานพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะนำตัวสะโพกไก่ของเรานะครับมาจัดลงจานพร้อมกันเลย สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะปรุงรสนะครับก็สามารถปรุงได้ตามใจชอบนะครับอาจจะมีเปรี้ยวนำเค็มนำแล้วแต่เลยของผมก็จะมีทั้งเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะครับในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับ ผมจะแต่งนะครับด้วย ยอดพาสลีย์นะครับผมพอสวยงามนะครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับส่วนผสมอย่างละเอียดนะครับก็สามารถเข้าไปชมในเว็บไซต์ของเรานะครับ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ